โอ้ฝันเลยเนาะ ฝันเลยนะ <laughs> ฝันเลยเนี่ย <laughs> อ่าเลิกเร็วพอดีไปธุระ เออ ครับ อะไรอะ โอ้ยจะเลิกทำไมเล่า จะเลิกทำไม อ๋อ เพจเก่ามันโดนแฮ็ก เพจอันเก่าที่มีคนติดตามแสนนึงมันโดนแฮ็ก มันโดนแฮ็ก Facebook ไปแล้วก็แฮ็กเพจไป อันนี้ทำใหม่อีกอันหนึ่ง โกเบโก้นี่แม่มันช่างหล่อเหลาจริงๆนะ แอบปากก๊อฟฟันนิ่มๆเลยนั่นแหละ เที่ยวละสิบบาทวันละร้อยเที่ยวละสิบเที่ยวอยู่ได้ได้นะครับผมค่าขับ วันละพันห้าบวกค่าแรงอีก บวกบิลเลี้ยงอีกหนึ่งร้อยวันพันหก ค่าข้าวร้อยหนึ่ง ค่าน้ำมันร้อยหนึ่งโอ้เหลือพันสี่ วันละพันสี่เดือนหนึ่งก็ สี่หมื่นกว่านะ โอ้คนขับแมคโครอ่ะรายได้ดีนะครับผมตัวจังหวัดจันทร์นะ งานแบกก็เจ๊ งานแบกก็ <laughs> โอ้เต็มที่เลยนะงานเหมา โอ้ดินดินโซนนี่เนี่ยข้างล่างนี่เป็นดินสวยเนี่ย เราจะเป็นดิน โอ้ปรับเนินให้เป็น ปรับเนินให้ต่ำให้เสมอปลูกทุเรียน มันจะได้ไม่โดนลม ดาบ อ๋อดาบเดียว เอาโบเลย ปลูกผ้ายากเลย อ้าว ไอ้นายวิ่งนี่เหรอ วิ่งนี่เหรอ <laughs> ว่าไม่ค่อยเห็น